สวัสดีครับ ชมรมคนชอบผี วันนี้ผมก็จะมาล่าท้าผีใน Phasmophobia กับด่าน Grafton Farmhouse กันนะครับ quest ก็จะมีถ่ายรูปผีใช้โทรโข่งแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ นะฮะไป เอ่อผมจะเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วนะครับ ก็คือผมจะ ถ่ายรูปผีตอนล่าก่อนนะ แล้วรูปอื่นอ่ะ ค่อยว่ากัน เออ เพราะว่าบางทีอ่ะผีไม่อีเวนต์เลยอย่างเงี้ย ผมก็ต้องมารอไง หรือบางครั้ง มันแบบ อีเวนต์นะ แต่ว่า จะอีเวนต์เป็นควันหรือแห้งอย่างเงี้ย แต่ไม่มาเป็นตัวเลย ก็แบบเซ็งๆอ่ะ ผมก็เลยแบบช่างแม่งและเรื่องรูปถ่ายอ่ะ ผมจะเอารูปผีให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปถ่ายอย่างอื่นนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้องช่างไม้เลยนะครับ ถ้าเบรกเกอร์อยู่ห้องช่างไม้ก็ดีนะ โอ้โห มาอยู่ตรงนี้ว่ะ แย่จังเลย อยู่ห้องนอนชัวร์ฮะ ไปรีบวิ่งครับ ก่อนที่มันจะล่านะ และเราก็ไม่รู้ตำแหน่งมันด้วยนะครับตอนนี้ ไป ชั้นบนปะโอ้โห แม่งชั้นสองด้วยวะ ของเท่ ถ้าเป็นชั้นสองจริงก็ต้องแอบก่อนนะ แต่เราก็ไม่รู้ info มันอ่ะ อ่ะ เปิดไฟก่อน เปิดก่อนนะ ไอ้สองลงหน้าบ้าน โอเค เฮ้ย Revenant เหรอ นี่แน่ โอเคครับ Revenant Revenant โอเค Revenant ฮะตัวนี้ สวย เหมือนจะเกิดหน้าบ้านนะ เอ้ย ไม่ได้เกิดหน้าบ้านดิ เหมือนจะเกิดกลางบ้าน เออ โอเค Revenant เหรอ ถ่ายตอนล่าเนี่ยนะ ขอร้อง ถ่ายไงวะ ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกอยู่ดีนะครับ โอเค หยุดล่าแล้ว โอ้โห ทุกคน Revenant ว่ะ ถ่ายตอนล่าเหรอ อุ้ย ผมว่ามันเป็นไปได้ยากนะ ตัวเนี้ย <laughs> ขอร้องเลย มัน มันจุกไม่ได้ แม่ง เอาแล้วครับ เกมนี้ยากนะ ผมบอกให้ แต่เรารู้แล้วนะว่าผีมันตัวอะไร ผีเป็น Revenant ไง แต่แบบ การที่เราจะถ่ายรูปมันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ถ้ามันไม่อีเวนต์เลยอะ โคตรยาก เออ ตัวเนี้ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวไปเตรียมคงเตรียมของก่อนแล้วกัน คือแบบ อุ้ย จับประตูครับ เนี่ยมันเกิด มันเกิด ผมไม่แน่ใจนะ ไม่ แน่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 มันเกิดโถงทางเดินเมื่อกี้ หรือไม่ก็ห้องครัว นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ มันเกิดตรงนี้แหละ โอเค ทุกคน ทีนี้เราก็จะออกไปเอาธูปแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะ แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ นะครับ เพราะว่า ไอไอตัวที่เจออ่ะ มันเป็นตัวตึงไง เราก็ต้องแบบ เอาธูปมากันตัวเอง กล้องถ่ายรูปเอามาดิปะเออเอากล้องถ่ายรูปแล้วก็ กางเขนเหรอกางเขนผมไม่รู้ว่ะ เอ่อ ยังก็ได้เพราะว่า จุดที่มันเกิดอ่ะมันน่า มันน่าจะแบบ ใช้ยากอ่ะกางเขนอ่ะเนี่ยข้างหน้าเนี้ย มัน เนี่ยข้างหน้าเนี้ยไอห้องห้องนั่งเล่นเนี่ย คือแบบมันกว้างเกินไปอ่ะผมว่ามันยากอยู่ นี่อ่ะ เรเวนแนนครับ อ๋อมันเกิดหน้าบ้านโอเค มันถ่ายไม่ได้เนี่ยรูปอ่ะคือ มันไม่ใช่ผีธรรมดาทั่วไปครับตัวนี้ มันเป็นผีวิ่งเร็วใช่ไหม มันเป็นผีวิ่งเร็ว คือถ้าจะถ่ายมันได้คือต้องรอมันอีเวนต์อะ อะไรแบบเนี้ย คือถ่ายตอนล่าน่ะคือเท่ากับว่าเราต้องเสียธูป แล้วเราก็ต้องถ่ายให้แม่นอีกเข้าใจไหม แล้วธูปเรามีสี่อัน เออประมาณนั้นอ่ะเว้ย โอเค เรามีธูปสี่อันใช่เรามีแค่นั้น คือแบบ ทำอะไรก็ยากไปหมดอะเกมเนี้ย โอเคแต่ว่าเราต้องรีบ รีบทำเวลาหน่อยก็คือเราจะเอากางเขนมาวางนะครับ รีบมาวางเลยตอนเนี้ย อ่ะกางเขน แล้วก็อะไรอีกอะ อี เอ็ม เอฟ เออเอามา มันเกิดหน้าบ้านนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะรีบวางกางเขนหน้าบ้านแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ แล้วก็รอถ่ายรูปกางเขนนะครับ นี่ตรงที่มันเกิดผมเห็นประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าจะย้ายหรือเปล่านะถ้าย้ายก็แย่อยู่ หืม เฮ้ยอีเวนต์อีเวนต์ กล้องอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเอ้ยสวย เอ้ย แต่ขอแอบก่อนนะ ผมไม่รู้มันจะเกิดตรงนั้นไหมอ่ะ สวยสวย คือแบบ คือมันจะอีเวนต์อะไรตอนที่ผมไม่ได้ถือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอีเวนต์ตอนที่ ไฟมันดับ แล้วผมไม่เห็นเว้ยว่าแบบ คือผมไม่เห็นทางอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะคือผมจะหยิบกล้องไง อ่าใช่แล้วใช่แล้ว อ้าวล่าดีครับพี่ อ้าวล่าดี สวยสวยอีเวนต์แบบนี้สวยแล้ว อ้าวทำไมมันไม่ล่ามันปิดเบเกอร์ทุกคนเบเกอร์อยู่ชั้นชั้นสองอ่ะ อ้าวไม่ว่ะ โอเคผมถือนี่มาแล้ว โอเค อ่ะ กล้องผมขอทิ้งไว้ก่อน ผมขอไปเปิดเบรกเกอร์นะครับ โอ้โห แม่ง โคตรหัวหมอ ผมต้องรีบเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไม่เปิดไม่ได้นะ ไม่เปิดคือแบบตุยแน่นอน โอเค ก็เหลือแค่ใช้ไอ้นี่ครับ โทรโข่ง โอเค โอ้ย ผมไม่เห็นทางเลยอะ โอ้ย หลอดไฟอยู่ไหนเนี่ย ก็ด้วยความที่มันเป็นคูณสิบอะครับ ด้วยความที่มันเป็นคูณสิบอะมันก็แบบนี้แหละ โอเค เราก็ต้องแบบค่อยๆจำนะครับ เราต้องจำแบบ โอ้ย จูบได้จูบไปแล้วช็อตนี้ จูบได้มันจูบไปแล้วครับไอ้ตัวเนี้ย โอเค ก็เรื่องรูปถ่ายก็ไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วงแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่โทรโข่งครับผม เหลือโทรโข่งเท่านั้น โอเค แต่เมื่อกี้เออ แต่ว่ามันอีเวนต์แบบว่าเดินได้นะครับ แต่ถ้ามันอีเวนต์ยืนนิ่งๆอ่ะ โอ้โห easy เลยวิสวย จุ่มเลยครับ เดี๋ยวก็ผ่าน คุย คุยหน่อยพี่ คุยหน่อย โอ้โห ไม่คุยยิงยังวะ โอ้ย มันมืดอ่ะทุกคน มองไม่เห็นเลย ทุกคนมันมืดจังวะ เอ้ย อย่าปิดไฟดิ ผมไม่ชอบเลยแม่ง คือปิดไฟนี่คือพร้อมตอกเลยอะ พร้อมแบบพร้อมโดนตอกสุดๆ อันเนี้ยผมรอมาล่าเนี่ย อ่ะล่าดีล่าดี วิมาว่ะ แต่ผมแอบอยู่ ไม่รู้ไม่รู้ ก็คือมันมาเกิดตรงนี้แหละ ผมอยากให้มันเดินไปไกลๆก่อนอะ แล้วค่อยใช้พาราโบลิก ไม่งั้นมันรู้อ่ะ โอเค ได้ได้สองได้อยู่ คุยคุยคุย โอเคครับคุยแล้วครับ ฮะ เดี๋ยวนะ พาราโบลิกผ่าน แต่ว่าไม่มีเสียงไมค์ไม่มีเสียงกระซิบอะไรเลยเหรอ บ้า จะรู้อ่ะ อุ้ยผมมองไม่เห็นอีกแล้ว จะรู้อ่ะ จะรู้อ่ะ อ่าเปิด จับประตูเล่นครับเมื่อกี้ ผมเห็นมันเกิดตรงนั้นอะ เห็นมันเกิดตรงเนี้ย ถ่ายไม่ทันแล้วมั้ง เฮ้ย นี่แน่ อย่าบอกนะว่ามันจะหันมาเห็นผมอะอย่าเห็นนะ ไม่น่าเห็นหรอก ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ผมคือก้อนหินเว้ยทุกคน มันก็เกิดที่เดิมนี่หว่า โอเคสวย เออมันเกิดที่เดิมครับ อุ้ย ก็ยังอยู่ห้องเปียโนนะโอเคงั้นผมก็จะวางห้องเปียโนเหมือนเดิม แต่ปัญหาคือแบบ มันมืดนี่แหละครับ เอากล้องมาถ่ายสิ ปิดไฟเหรอ ปิดไฟทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปเอาธูปก่อนนะครับ เออใช่เราต้องหากระดูกด้วยนี่หว่า กระดูกใช่ใช่กระดูกโอ้โหจะหาดีปะวะ หาได้นะเอาจริง หาได้อยู่นะกระดูกอะยังทันยังทันเอาไงดี แต่ต้องถือธูปด้วยอะดิทุกคน เพราะนี่มันเป็น Revenant เออใช่ มันคือ Revenant หาได้นะกระดูกอะแต่ต้องเปิดไฟนะครับ ต้องถือธูปด้วย เอาไงดี เราไม่มี headgear ดิทุกคน อันนี้คือปัญหาเว้ย ปัญหาคือ ใช่ใช่เราต้องหากระดูกด้วย แต่เราไม่มี headgear กระดูกอยู่ไหนอะต้องหากระดูกก่อนนะครับ อ่ะผมจะเริ่มหากระดูกแล้ว ไม่น่าใช่ตรงนี้แน่น่าจะเป็น ผมก็จะเดินดูให้ทั่ว กางเขนไม่ไปถ่ายกางเขนก่อนแล้วกัน ปัญหาคือเวลา คือแบบเวลากางเขนไหม้ไฟมันดับไง แล้วมันแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอะ อันนี้ไม่ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปดูชั้นสองก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย สวิตช์ไฟโอเค ขอดูชั้นสองก่อนนะ เพราะว่าชั้นหนึ่งมันอันตราย Revenant มันขึ้นมาไม่ถึงนี่หรอก อ่าตรงนี้ไม่มีใช่ไหม ห้องนี้ไม่น่ามีครับ เออไม่น่ามีไม่น่ามี อ่ามาแล้วมันเกิดแล้วก็ ปล่อยมันล่าไปก่อนครับ เหมือนจะดอทกลางเขนนะผมว่า แต่กลางเขนไม่ใช่ปัญหาหรอกแล้วปัญหาคือตอนเนี้ยกระดูกอยู่ไหนนี่แหละ คือถ้ามันเป็นผีธรรมดาน่ะผมจะไม่กลัวเลยเว้ยแต่เป็น Revenant ไง แต่ถามว่าระหว่างที่ผมหากระดูกอ่ะมันจะเจอผมไหม โอกาสที่จะเจอก็น้อยนะเพราะว่ามันเดินช้าตอนเนี้ย มันเดินโคตรช้าเลย แต่ถ้ามันเจอทีนึงคือเราต้องเสียธูปเลยอ่ะ เราจะเราจะต้องเสียธูปเลยครับ อยู่ในห้องน้ำไหมอ่ะไม่มีหรอ ไม่มีครับ ผมก็ต้องโอ้ไม้ขีดแม่งจะหมดแล้ว วิ ล่าแล้วล่าแล้ว มันล่าแล้วทุกคน ผมต้องเก็บผมต้องต้องเก็บไม้ขีดไว้จุดจุดสมาร์ทด้วยดิ อันนี้คือแบบความยากของคูณสิบนะครับ ก็คือเราไม่สามารถเปิดไฟได้ คือเราต้องจำแมปเอาอะ โอเคอยู่แล้ว แล้วคือเราต้องแบบ จำแมป จำแมปด้วยแล้วก็ อาจจะหาได้ไม่สุดนะเพราะว่าผมไม่มีไฟฉาย ไฟฉายใช้ไม่ได้ไง ไฟฉายใช้ไม่ได้อ่ะ ใช้ได้แต่แบบกล้องวิดีโออ่ะ ประมาณนั้นแหละ โอ้อยู่ไหนวะเนี่ยกระดูก นี่ปะ ไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่ เหลือก้านเดียวหรือเปล่าเนี่ยมันจะเหลือก้านเดียวเลย เอาไงดีวะ ใช้ชีวิตโคตรลำบากเลยคูณสิบเนี่ย ผีก็เป็น Revenant อีก คือแต่ถ้าแบบไม่ safe อ่ะก็คือเราต้องถือกล้องครับ แต่แบบมันเป็น Revenant อ่ะทุกคน คิดว่าไงอ่ะ มันเป็น Revenant อ่ะคือแบบ จะจะจะไม่ถือธูปก็ไม่ได้อ่ะมัน คือถ้ามันเจอตัวเราคือแบบ มันหมายถึงชีวิตเลยอ่ะนึกออกไหม คือถ้ามันเป็นผีตัวอื่นอ่ะผมจะถือไอ้นี่มาครับ ถ้ามันเป็นผีตัวอื่นผมจะถือกล้องวิดีโอมาเลยหากระดูกเนี่ย ถือกล้องวิดีโอถือถือกล้องถ่ายรูปแล้วก็ถืออะไรก็ได้อีกอันหนึ่งอะ แต่อันเนี้ยคือผมต้องคือคือผมจะเป็นต้องถือธูปเว้ย ไม่ถือไม่ได้ เอางี้ผมจะใช้กล้องเนี่ยหาหากระดูกก่อนแล้วค่อย เอากล้องมาถ่ายรูปแล้วกัน มันจะได้แบบ ชัวร์ๆเนาะ แต่ผมขอขอดูชั้นสองอีกรอบนะ ผมจะยังไม่ลงชั้นล่างตอนนี้ ไม่มีเหรอตรงนี้ไม่มี ปิดประตูด้วย คือถ้ามันมาเจอผมอ่ะผมสามารถไปอ่ะผมก็ต้องรีบ รีบหาที่แอบด่วนๆไม่รู้ว่าจะแอบรอดหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ต้องแอบไว้ก่อน เหมือนจะไม่ได้อยู่ชั้นสองนะครับเนี่ย เหมือนจะเป็นเหมือนจะอยู่ชั้นแรกนะผมดูเท่าที่ดูอ่ะ ชั้นสองนี่คือผมดูละเอียดแล้วนะ อ๋อยังไม่ล่าครับ อืมล่าแล้ว อืมผมดูละเอียดแล้ว แอบก่อนครับ น่าจะเป็นชั้นหนึ่งอะครับแต่ไม่รู้แต่อาจจะเป็นพวก อาจจะเป็นโซนห้องนอนอะ ผมคิดว่า เหมือนจะขึ้นมาข้างบนเลยเฮ้ยขึ้นว่ะ ชิบหายแล้ว โอเคแต่มันไม่เช็คครับ หยุดยังอะ หยุดแล้วมั้ง โอเคหยุดแล้วครับ ไปลงข้างล่างก่อน ไปเดี๋ยวเราเข้าโซนนี้เลย โซนห้องนอน ไปครับรีบเข้าปิดปิดปิดประตูด้วย ไม่มีอะไม่มีกระดูกครับ ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ห้องน้ำปะ ไม่ใช่หรอ ไม่เห็นเลยอะ ห้องนี้ไม่ไม่มีนะ หรือว่ามันอยู่ห้องห้องนู้นอาจจะเป็นห้องนู้นแหละครับ ห้องฝั่งนู้นแหละมั้งผมว่า แต่ผมยังไม่อยาก ยังไม่อยากไปตอนนี้ไง เดี๋ยวมันก็ล่าแล้วอ่ะ ข้างบนเคลียร์แล้วห้องนี้เคลียร์แล้ว มันก็จะเหลือ ห้องห้องอีกฝั่งอ่ะ แล้วก็ห้องซักผ้า เอาล่าดีวะรออยู่เนี่ย อ่ะงั้นผมวิ่งแหละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ยังเหมือนจะยังอยู่ที่เดิมนะครับตัวนี้ แอบแอบไปก่อน เหมือนจะยังอยู่ที่เดิมนะ ยังยังอยู่แบบแถวแถวห้องครัว ห้องกินไอโต๊ะกินข้าว ประมาณนั้นอะ อยู่ยัง ยังไม่หยุดครับ สวยหยุดแล้วไป เดี๋ยวดูห้องซักผ้าก่อนนะ ห้องซักผ้า ห้องซักผ้าก็ไม่มีครับแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย ผมว่ากระดูกแม่งซ่อนตัวแล้วแหละ ขอร้องอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ย แอบทันอยู่แอบทันอยู่ เจอแล้วเจอแล้วกระดูกนี่กระดูกนี่ แต่คือตอนเนี้ย เราอ่ะต้องไปเอากล้องด้านบนครับเพราะตอนแรกผมคิดว่า กระดูกอยู่ชั้นสองใช่ป่ะ เราต้องสมาร์ทผีก่อน เรียกมาดิ อ๋อไม่ทันละไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องออกไปสมาร์ทผีก่อนนะอ่า สมาร์ทเสร็จ แล้วค่อยไปเอากล้องมาถ่ายนะครับ ไม่หมดแล้วเหรอ ก็ยังนี่หว่า ฮะ โอ้โหปิดเบรกเกอร์อีกโอ้โหหัวหมอจัด เดี๋ยวขึ้นไปเปิดเบรกเกอร์ โอ้โหคือแบบผมจะสมาร์ททั้งทีแม่งปิดเบรกเกอร์เลยอะ เย้ฉลาดจัดผีผีสมัยนี้แม่งฉลาดจังวะ โคตรเหลี่ยมเลย ทั้งๆที่มันก็เป็น เอ ไอ นะเว้ยแต่เหมือนมันรู้ทันเราอะนึกออกไหม มันเป็น เอ ไอ นะเว้ยผีเกมเนี้ย เกิดไหนอะ อ้าวมันเห็นผมว่าแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่แน่ อุ้ยชิบหายแล้วไม่ดีเลยว่ะตรงนี้ โอเครอดแล้ว สวย ก็สมาร์ทเรียบร้อยนะครับ แต่ผี หลบกลางเขนใช่ไหม ผีหลบกลางเขนไปแล้ว เอากล้องมาดิกล้องถ่ายรูปอะ อ่ะเออ อีกสองรูปอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะโรยเกลือนะ นี่ครับมันอยู่ห้องนี้ครับกระดูก เปิดไฟ เฮ้ย เพื่อนมองไม่เห็นทางฮัลโหลอีเวนต์ทำไมวะ เออ เหลือกี่รูปเหลือสาม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่มาครับ เดี๋ยวไปเอาอ่าผมมีธูปตัวนี้พอดีใช่ปะสวยแต่ผมจะเอาเกลือมาครับ แป๊บนึงขอไปเอาเกลือมาก่อนคือตอนเนี้ย ผมต้องการรูปถ่ายเต็มๆนะ เต็มแบบสามรูปเลย อ๋อมันเหลืออันสุดท้ายแล้วเหรอ มันเหลือธูปสุดท้ายพอดีใช่ปะ ก็เอามาเลยสองกอง และเดี๋ยวเราจะโรยหน้าห้องโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะผมปลดล็อกมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออใช่ผมแม่งขี้ลืมจัดเลย คือหลายๆอย่างอ่ะผมปลดล็อกแล้วอย่างเช่นเทียน เกลืออย่างเงี้ยผมก็ปลดล็อกมาแล้วแต่ผมผมลืมผมชอบลืม add add มาเว้ยผมขี้ลืมจัดเลยเนี่ย ลืมตลอด นี่นี่เดี๋ยวผมจะโรยตรงนี้ ทำไงก็ได้ให้มัน เนี่ยวิ่งผ่านตรงนี้ครับ แค่นั้นแหละไม่มีอะไร นี่แน่ไปแล้วแอบแล้วจ้า สวยอยู่ล่าแล้วครับ มองไม่เห็นทางเลย มาปั๊มรูปครับ หนึ่ง สอง สามโอเคไปออกครับ let's go โอเค ก็รูปถ่ายครบนะครับ อ่า crucifix สามรูปได้แค่สามรูปนะ เพราะรูปที่สี่มันไม่ให้ โอเค คือรูปที่สี่อ่ะมันมันยากครับ นั่นแหละประมาณนั้น คือคือมันคือคือมันจะไม่เล่นแล้วอ่ะมันจะเล่นอย่างมากแค่สามอ่ะ ถ้าถามว่ามันเกี่ยวไหมมันไม่เกี่ยวหรอกผีมันแค่ย้ายเฉย โอเคครับตอนนี้ก็เป็น Revenant นะ อ่าตัวนี้ก็เป็น Revenant นะครับผม รูปถ่ายแปดสิบห้าดอลนะครับถือว่า perfect game เกมนี้ ผมปลดล็อกอะไรอ่ะ DOTS tier สามใช่ไหม เวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็นยี่สิบสามนาทีสามสิบแปดวินาทีนะครับก็ประมาณนี้สวย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ คืออาจจะนานตรงที่หากระดูกครับ แล้วก็หาจังหวะไปถ่าย เพราะว่าผีที่เราเจอเนี่ยเป็น Revenant นะ ถ้ามันเป็นผีธรรมดาทั่วไปเนี่ย มันอาจจะชิลกว่านี้ คือแบบเราไม่ต้องถือธูปเลย เราแค่ถือกล้องวิดีโอ ถือกล้องถ่ายรูป ส่วนชิ้นที่สามจะถือหรือไม่ถือก็ได้ แต่พอมันเป็นตัวเนี้ย เราต้องถือธูปติดตัวไว้ครับ เพราะว่าตัวเนี้ย ถ้ามันเห็นเราอะเท่ากับว่าเราตายเลย อ่า แต่เราก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง คือแบบเราต้องยอมเสียบางอย่างเพื่อได้อีกอย่างหนึ่งอะ เราอาจจะสูญเสียการมองเห็นอะไรแบบเนี้ย อ่า สูญเสียการมองเห็นคือแบบแมปมืดใช้ไฟฉายไม่ได้ อาจจะถือกล้องถ่ายรูปก็ได้ หรืออาจจะถือกล้องวิดีโอเพื่อหากระดูกก่อนแล้วค่อยไปหยิบกล้องถ่ายรูปมาทีหลัง แต่ว่ามันก็เสียเวลาอยู่ดีใช่ไหม เออ คือทุกอย่างมาดูยากลำบากครับ ถ้าเจอตัวนี้นะ อ่า แต่ข้อดีก็คือเรารู้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่ามันเป็นผีอะไร อ่า แต่อาจจะยากตรงวิธีรับมือแล้วก็วิธีเอาตัวรอดนะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ในการโดนตอก อ๋อไม่ใช่แล้ว <laughs> เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ผีอะ โอเค ผมก็ยังไม่เจอไอ้สามตัวนั้นอยู่ดีนะครับ แม่งหายไปเลย โอเค คือแบบตอกได้ก็แบบไปเลยอะ <laughs> สงสัยกลัวผมโดน เออกลัวผมเอาคืนมั้ง เออ นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ